สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ชาวยิว ไม่ใช่เล่าหรอก <laughs> แสดงความคิดเห็น <laughs> คือ ที่เขาว่ามีชาวยิวเข้ามาเที่ยวเข้ามาอาศัยอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับเนาะแล้วก็ เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆผมก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันเป็นกระแสที่ ค่อนข้างดราม่าพอสมควรนะครับ คือผมไปอยู่ อำเภอขุนยวมเนาะ ปี 2534 35 ตรงนี้แหละ นะ แถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะอากาศดีมากนะครับผมอยู่เป็นปีอะนะ ตอนนั้นผมอยู่ที่ขุนยวมอากาศดีมากบอกตรงเลยแต่ว่าปี34 35มันก็ยังว่าเนาะ มันก็ ธุรกันดารอ่ะมันไม่เจริญ <laughs> ผมก็ ไปอาศัยอยู่ในอำเภอขุนยวมนะ ไป ใช้ชีวิตอยู่นะ น่าอยู่อำเภอขุนยวมนะครับ แต่อำเภอปายผมว่าก็คง ไม่ต่างกันนะอากาศดีวิวดีนะ แต่ว่าที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยคือ ผมเคยไปทำงานที่พัทยาเนาะ พัทยา ปี37 37 38 39ผมอยู่นั่น6ปีมั้งเกือบ7ปีพัทยา แล้วคราวนี้โรงแรมแรกที่ผมอยู่คือโรงแรมที่มีแขกเกาหลีเยอะที่สุด โรงแรมไฟไหม้อะ แถวจอมเทียน ผมอยู่ปี37นะแต่พอปี38มั้งไฟไหม้ที่มีผู้เสียชีวิตทั้ง60 70คนจำไม่ได้เนาะ คราวนี้ โรงแรมเกาหลีเนี่ยเข้าวันหนึ่ง18 19กรุ๊ปเนาะ คืออาจจะเป็นธุรกิจของคนเกาหลี มีไกด์ชาวเกาหลี นะ ผมจะคุ้นเคยเรื่องเกาหลีมากเลยปี2537นะ อินอีซัมซาโอยุกินพันเนี่ยท่อง ยอนเซก คำสมิดะยอนเซอะไรนะพังพนออะไรเงี้ย พูดได้ฮะ ปี2537นะ ก็จะได้คุ้นชินโรงแรมนั้นจะเป็นโรงแรมที่รับแขกเกาหลีประมาณ 80% นะแขก walk in ตอนนั้นคนไทยก็ ก็มีนะห้องตอนนั้นจำได้ว่าเขาบอกว่าลด50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 50% คือ ลดแล้วนะเหลือ 1,200 ตอนนั้นนะปี37นะครับ โรงแรมไฟไหม้นะ ไม่รู้ชื่ออะไรลองไปหาเองนะครับผมเคยอยู่ ผมอยู่ปีกว่ามั้งนะ เป็นโรงแรมค่อนข้างสวยฮะอยู่ต้นหาดนะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว <laughs> นะครับก็ทำให้ทราบว่าอ๋อเกาหลีอย่างหนึ่ง ส่วนกลุ่มจีนกลุ่มคนจีนที่มาเที่ยวโรงแรมนั้นไม่ค่อยมี อาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมนี้เขาทำดีลไว้เกาหลีโดยเฉพาะเนาะเขาจะได้ contract rate นะเขาเรียก contract rate เรทราคาพิเศษนะ บางรายก็700 600 550อะไรเงี้ย บริษัททัวร์นะนี่ผมจะเป็นคนแบบ เช็คอินเนี่ยแล้วก็พิมพ์ immigration พิมพ์ตม.ส่งนะ ซึ่ง reception เนาะสมัยนั้นนะ ก็ได้คุกคีคนเกาหลีเขา จะนิยมมาเที่ยวเป็นคู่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 เลยนะ เห็นแล้วก็อิจฉาแล้วก็มีคนแก่ๆมาเที่ยว เต็มเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้อะไรนะ ทัวร์เนี่ยเขาไปยังไงไปร้านอาหารไปเกาะล้านไปสวนนงนุชไปอังคาซ่าทิฟฟานี่อะไรอย่างนี้ผม สมัยนั้นนะ พอจะรู้กันอยู่นะครับ แขกเกาหลีเนี่ย จะนิสัยดี นะ จะมีวินัย เป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่แขกคนจีนก็มีนะมีบางทีกรุ๊ปสองกรุ๊ปหลงมา ทั้งยิป เกาหลีเนี่ยประมาณ 14-15 กรุ๊ปนะ แล้วพอผมอยู่ปีกว่าผมก็ย้ายมาอยู่โรงแรม อีกที่หนึ่งแถวแถวพญากลางแต่นี้ปิดไปแล้ว <laughs> ผมก็ได้เจอกับ ผมได้เจอกับ แขกตุรกีโอ้ยผมรู้เลยวันนั้นผมเข้าดึกพอดี คือผมทำงานดึกกันเนาะ ผมเจอกรุ๊ป โรงแรมแห่งหนึ่งนะพญากลาง ตอนนี้ปิดไปแล้ว กรุ๊ป ผู้ชายตุรกี มาเที่ยวอย่างว่าโดยเฉพาะเลยฮะผมเห็นพฤติกรรมเห็นอารมณ์เห็นอะไรชาวตุรกีแล้วเนี่ยผม โอ้โห ทำไมเขาผมไม่เกิดมาไม่เคยเจอนะว่าเป็นชาติที่มีความหื่นมากเลยชาวตุรกีนะในตอนนั้นนะขอโทษที่ต้องเอ่ยนะครับ แต่เป็นเรื่องจริงนะปี3ประมาณปี38อะนะ38ผมมาเห็น มีกลุ่มของตุรกีเข้ามาเที่ยวอาจจะมาเที่ยวอะไรไม่รู้แต่กลางคืนเนี่ยเขา โอ้โห ผมเห็นพฤติกรรมแล้ว เขาเรียก joiner เนาะเข้าใจคำว่า joiner ไหมฮะ คนทำงานโรงแรมจะรู้ joiner คืออะไรนะครับผมจะรู้จักเลย นะ ค่าจอยเนอร์ค่าจอยเนอร์ <laughs> ผมเห็นพฤติกรรมของคนตุรกีแล้วโอ้เป็นชาติเดียวที่ ใช้คำว่าเห็นผู้หญิงไทยตาลุกแบบ คือเขาดูถูก หญิงไทยมากนะ ตอนนั้นนะแต่เราก็ ทำอะไรไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อ นะครับ